มาคุยกับพวกเราในเรื่องของ ปรากฏการณ์เรือนกระจก วัตถุประสงค์ของเราในวันนี้คืออะไร เลขที่ออกได้แก่
เลขที่8
เลขที่3ยืนขึ้นค่ะ
โอ้โหนพเดช
พอพูดถึงเรื่องปรากฏการณ์เรือนกระจกหนูนึกถึงอะไรลูก อันนี้ตอบแบบไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะลูก เป็นความรู้เดิมของพวกเรา
สะพานกระจก
ชื่อว่าอะไรครับ
นพเดชครับ
นพเดชหนูนึกถึงอะไร ปรากฏการณ์เรือนกระจกเนี่ยในความคิดของหนูหนูนึกถึงอะไรลูก
ฝุ่นครับ
ฮะ นึกถึงฝุ่นเก่งมากครับนั่งลง ต่อมาผู้หญิงบ้างนะคะ เลขที่18ยืนขึ้น พอพูดถึงอะไร พอพูดถึงปรากฏการณ์เรือนกระจกหนูนึกถึงอะไรลูก
การตัดไม้ทำลายป่า
การตัดไม้ทำลายป่า มีใครอยากตอบอีกไหมคะ เก่งมากปรบมือให้เพื่อนหน่อย มีใครอยากตอบอีกไหมลูกว่าพอพูดถึงปรากฏการณ์เรือนกระจกนึกถึงอะไรคะคนสวย รังสีความร้อน แสดงว่าต้องเกี่ยวข้องกับแก๊สแน่นอนถูกไหมคะ เฮ้ยเดาสิว่าแก๊สไหนที่ทำให้เรือนกระจกหรือตัวที่คุมบรรยากาศของพวกเราเนี่ยทำให้มันร้อนระอุคะลูก
อาทิตย์ครับ
คาร์บอนไดออกอุ้ยเก่งจังเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อย วันนี้ปรากฏการณ์เรือนอะไรลูก ปรากฏการณ์เรือนกระจกเรื่องจริงหรือนวนิยายนะคะคำชี้แจงให้นักเรียนศึกษาข้อมูลต่อไปนี้และตอบคำถามพร้อมยังปรากฏการณ์ ขอดังๆหน่อยค่ะ20อุณหภูมิโดยเฉลี่ย หนังสือพิมพ์และวารสารต่างๆ ตัวการสำคัญที่ทำให้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นในศตวรรษที่ 20 คือ ออกไซด์นะคะนักเรียนเห็นว่าจากกราฟการใช้หรือการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ ออกมา เพิ่มขึ้นเรื่อยๆหรือลดลงเรื่อยๆค่ะลูก เพิ่มขึ้นเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะคะ ถูกต้องค่ะนั่งลงได้ค่ะลูก เพราะฉะนั้นอะไรลูก ตรงกับปรากฏการณ์เรือนกระจก เย้ ถูกทุกข้อที่กล่าวมานะคะข้อที่2เลยข้อที่2ค่ะลูกปรากฏการณ์เรือนกระจกเกิดจากแก๊สใดมากที่สุด ตอบได้นักเรียนตอบได้ข้อนี้ ไนโตรเจนออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์อาร์กอน คำตอบที่ถูกต้องได้แก่ คาร์บอนไดออกไซด์ จริงหรือไม่ 5 ประเทศแรกที่ปล่อยแก๊สเรือนกระจกมากที่สุด คือจีนอเมริการัสเซียและบราซิล กดไป คำตอบที่ถูกต้องได้แก่ True or False เย้ ได้เป็นสาเหตุหลักทำให้เกิดการปล่อยแก๊สเรือนกระจก มาแล้ว พวกเรามาร่วมกันสรุปนิดนึงลูกปรากฏการณ์เรือนกระจก
ลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิงจากซากดึกดำบรรพ์และใช้พลังงานทดแทนรูปอื่น 2. ลดการตัดไม้ทำลายป่า ปลูกป่าทดแทน 3. ลดการเผาขยะ
เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เชิญมายืนตรงโพเดียมด้านนี้เลยค่ะ ที่สองลูกที่สองเชิญค่ะ ของรางวัลไปแลกกันเอง และที่สามได้แก่จีจี
ไอเอ๋ยอย่างโน้นมันไม่น่าได้
ปรบมือให้เพื่อนหน่อย พวกเราพูดพร้อมกันว่าเก่งจริงๆเก่งมากหนึ่งสองสาม โบกมือให้หน่อย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย